ครับครับครับ มาพบกับไรเฟิลอีกแล้วนะครับในเกม Minecraft ครับครับโย อโยรัก fucking เงี้ยเออเกิด นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านน้ำ อยู่นะครับ ก็ทำแบบเดิมๆ เดี๋ยวต้องเอากระจกมา มาวางนะครับ เพื่อกัน เพื่อไม่ให้ ว่ามันเข้าบ้าน อย่างนี้นะครับ มั้ง ถ้ามันได้อาจจะได้นะ เดี๋ยวเข้าไปก่อน โอเคนะครับ ขึ้นบนแล้วก็บน บน ไกลไหมเนี่ย โอ้โห ไต่ขึ้นไปแม่ง อืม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  อืมอืมอืม อืม โอเคนะครับ โอเคนะครับ เงียบโอเคก็จะเดิน เข้าบ้านมาแล้วนะครับ ตึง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  เข้าบ้าน สู่ต่างมิติเยี่ยม นะครับ อยากไปไหนอะไร เอ็น พี ซี เฮ้ยน่าเบื่อ ต้องตามหาของและ อืม ฮึบ ลง อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวนะครับ นี่เนี่ย อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม เอาเข้าไป ลุยลุยลุยมันสุดฟ้ามองไปในตามหาดาวพระไกล สักคนหนึ่ง เดินเดินร่างเส แต่ฉันจะมีจุดหมาย เราไปไกลสุดฟ้า เดินตามหา กับกิ่งขี้วิเศษ ฉันจะมีจุดหมาย เราเราเราไปสุดฟ้า คนหนึ่ง ลุยลุยลุยขอเดี๋ยวผมจะมานะครับเดี๋ยว ผมไปทำต่อนะครับอันนี้ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะแล้วครับอือหือแล้วแค่ตกแต่งบ้าน อืมดึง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  ดึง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  ฮึบ โอเค ปะปะปะปู ปะปะปอม ปะปะปะปู ปะปะปะปอม ปะปะปะปุม ปะปะปะปุม ปะปะปะ ปอม ปะปะปะปุม ปะปะปอม ปะปะปะปุม ปุมปุมปุม ปะปะปะ ปอมปะระปะปะปอมปะระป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 ะระปะระปะระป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 อมปะระปะปะระปอมปะระปะปะระรอม ปะระปะปะระดำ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  ระระรอม ปะระปะปะระดำ ปะระปะปะระดำ ปะระปะปะระดำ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  ปัม ปะระปัมปะระบัม ปะระปัมปัม ปะระปัมปัมปัมปะปะระปะระปะระปัมปัม อืมวิจินใจ ตู ตูดูตูตูดูดู ตูดูตูตูดูดู เฮ้ Yeah, what in I feel อือหือ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ โอเคนะครับ บ้านผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเรามาดูด้านในกันนะครับ อันที่ดูที่ก็จะได้ซาจิโกจิโกจิซาโจจิบัตตโบ อีนโกสกาจิโกฟีกา อีนบัตติกัตจงโอโซจี นี่คือบ้านผมนะครับ ทีวี และด้านนี้ก็ไม่มีอะไรดูนะครับ ก็คือปลาครับ เอ้ยปลาหมึก ก็ขอเพียงจบ part เพียงแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ